เคยสงสัยไหมว่าหากท่านเป็นผู้เสียหาย และต้องการยื่นคำร้องคุ้มครองสิทธิ์กับสำนักงานปปงสามารถยื่นได้กี่ช่องทางทางไหนบ้าง วันนี้เรามีนำมาบอกค่ะ ช่องทางที่ หนึ่ง ยื่นผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานปปง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็ม แอล โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ช่องทางที่ สอง ยื่นทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียน
Wow.
โดยวงเล็บมุมซองด้านบนว่า ส่งแบบคำร้อง ขอรับคืน หรือชดใช้คืน ซึ่งทรัพย์สินรายคดี ช่องทางที่ สาม มายื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานปปง ตั้งอยู่บนถนนพญาไทเดินทางมายังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ เดินทางโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สนามกีฬาแห่งชาติ หรือลงที่สถานีราชเทวี เดินต่ออีกหน่อยก็ถึงสำนักงานปปงเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ติดต่อที่สายด่วนปปง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย